กันดีกว่าค่ะอันนี้ก็แชร์เยอะเต่าที่วัดเจดีย์หอย มีผู้ใช้ Facebook ใช้ชื่อว่าวรัชยาอัคราชัยพัฒน์โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับเต่าที่อยู่ที่วัดเจดีย์หอย บอกว่าคนที่อยู่ในสังคมคนเลี้ยงเต่าหรือว่าสัตว์แปลกๆเนี่ยจะรู้ดีว่านี่มันเป็นเรื่องเลวร้ายมาก ถ้าจะพูดถึงว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมเนี่ยก็คือคนที่ทำอย่างนี้ หรือคนที่ปล่อยให้เป็นอย่างนี้เนี่ยเวรกรรมหนักมาก เพราะว่าทรมานสัตว์นะคะ บอกของกินก็กินกันไม่พอ
ไม่มีอาหารที่แต่ละสายพันธุ์จะกินได้ถูกต้องเพราะเต่าแต่ละสายพันธุ์ก็กินไม่เหมือนกันแถมเอาเต่าบกไปรวมกับเต่าน้ำแล้วน้ำก็ดูเหมือนเน่าด้วยทำให้เต่าเหล่านี้ต้องดิ้นรนรอวันตายอยากให้ช่วยแชร์เรื่องนี้ต่อไปนะครับแล้วก็เผยภาพที่มีการนำมาแชร์ต่ออีกทีเนี่ยแล้วก็บอกว่าพิกัดนี่คือวัดเจดีย์หอยที่ปทุมธานีนะครับลักษณะที่เขาอธิบายคือว่าขนาดของบ่อเล็กมากน้ำเขียวกลิ่นเหม็นแล้วในบ่อเนี่ยก็แออัดโดยเต่านานาชนิดทั้งเต่านาเต่าบัวเต่าญี่ปุ่นเต่าหับที่หิวโหยนานาชนิดมาอยู่รวมกันแบบนี้แล้วบางตัวมันก็ถูกไล่กัดนะครับหน้าตาของมันแต่ละตัวดูเครียดเหมือนพวกมันอยู่โดยที่รอวันตายครับ
นักข่าวไปเลยค่ะ ไปที่วัดเจดีย์หอยอยู่ตรงถนนเลียบคลองขุดใหม่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะคะ ก็ไปเจอกับบ่อเต่าซึ่งมีเต่าหลากหลายสายพันธุ์จริงค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือมีทั้งเต่าดำหรือว่าเต่าบกที่ชาวบ้านเอามาปล่อยตั้ง200 กว่าตัวแน่ส่วนบ่อเลี้ยงเต่าเนี่ยกว้าง2 วายาว15 วา มีทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำนะคะ แล้วด้านบนเนี่ยเหมือนจะคลุมด้วยสแลนกันแดดสีเขียวเพื่อไม่ให้แสงแดดเนี่ยมันส่องลงมาที่เต่าโดยตรง เพราะฉะนั้นเวลามองด้วยสายตาเนี่ยพอข้างบนเป็นสแลนพอแสงอาทิตย์ส่องลงมาก็เลยทำให้มองดูเหมือนกับว่าน้ำในบ่อเนี่ยเป็นสีเขียว แต่ทางเจ้าหน้าที่เขายืนยันว่าน้ำไม่เน่านะคะ เพราะว่าถ่ายน้ำตลอดเวลาค่ะ
แล้วก็มีการทำลูกกรงทำล้อไว้ป้องกันเต่าหายรอบๆขอบชิดนะครับแล้วก็มีป้ายข้อความระบุว่าห้ามถ่ายรูปเนื่องจากมีการนำรูปไปใช้ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียครับ
ท่านเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หอยหลวงพ่อดร.ทองกลึงสุนทโรเนี่ยท่านบอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ถ่ายรูปไปคือคนที่ไม่หวังดีค่ะ
นะครับ แล้วเข้ามาถ่ายภาพแล้วก็ไปเผยแพร่แบบนั้นแล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ของวัดจะทำความสะอาดบ่อตอนนั้นเนี่ยตอนที่ภาพที่ถูกเอาไปเผยแพร่เนี่ยคือยังไม่ทันทำมันก็เลยดูภาพไม่ดีแต่จริงๆแล้วมีการทำความสะอาดตลอดนะครับและปัจจุบันก็กำลังจะขยายบ่อเพื่อลดความแออัดด้วย
จะลงมาในบ่อ
ฟังเสียงเจ้าอาวาสนะคะ
อยู่เยอะ ไม่แออัดเพราะอะไรมันกระจายได้หมดถ้าเราฉีดน้ำมันจะลงมาในบ่ออยู่เยอะนะฮะแต่คนที่มาเนี่ยมาตี 5:30เพราะอาตมามีพิรุธเราถ่ายรูปไปด้วยเพราะกล้องวงจรปิดเนี่ย มันจับไว้เลยว่ามาตี 5:30เพื่อต้องการจับผิดก็แล้วกันตรงนี้ชาวบ้านเอามาปล่อย ถ้าอาตมาไม่เลี้ยงดูเต่าคงตายหมดเพราะคนคงกินหมด
เมื่อวานประมงจังหวัดปทุมธานีพร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานประมงจังหวัดก็ไปลงพื้นที่ดูบ่อนี้แล้วนะคะ
ครับก็บอกว่าส่วนใหญ่เต่าก็ดูสุขภาพแข็งแรงดีนะลักษณะของน้ำก็ไม่ได้เขียวแบบที่มีการร้องเรียนแต่ยอมรับว่าความเป็นอยู่ของเต่าอาจจะแออัดไปหน่อยตอนนี้ก็มีการประสานแล้วก็บอกทางวัดให้ขยายพื้นที่เลี้ยงเต่าออกไปครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่าปัจจุบันทางวัดก็กำลังดำเนินการก่อสร้างบ่อเต่าขนาด 4x40 เมตรอยู่ครับ
ระบบน้ำเนี่ยทางประมงเขาไปดูก็พบว่ามีการสูบน้ำจากข้างนอกเข้ามาในบ่อเต่าเพื่อหมุนเวียนนะคะแล้วก็ส่งต่อไปยังบ่อใหญ่ลักษณะก็คือเพื่อจะลดน้ำเสียภายในบ่อเต่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่ในเรื่องของระบบน้ำนะคะแล้วก็คุณภาพเรื่องของน้ำก็ไม่ได้เขียวเพราะว่าที่มันเขียวเนี่ยเนื่องจากสแลนอยู่ข้างบนนะคะตรวจคุณภาพน้ำแล้วเรียบร้อยค่ะแต่ถ้าจะมีการติงกันบ้างก็คือเรื่องความแออัดนั่นเองมีแม่ชีที่เป็นผู้ที่ดูแลให้อาหารเต่าบอกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนมาแน่นเลยค่ะหน้าที่ของแม่ชีสมจิตกัลยาท่านนี้ก็คือหั่นผักหั่นแตงกวาหั่นผักบุ้งให้ประชาชนมาร่วมทำบุญนะคะผักเนี่ยพอโยนลงไปให้เต่ากินเนี่ยค่ะเต่ากินจนหมดเลย
ครับเต่าก็กินอย่างอร่อยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยแม่ชีสมจิตบอกว่าเต่าตายน้อยมากส่วนใหญ่ก็เป็นเต่าที่ประชาชนนำมาปล่อยหรือว่าบาดเจ็บมาอยู่แล้วเมื่อมาอยู่ในบ่อเต่าตัวไหนที่ดูแลตัวเองไม่ได้ก็ตายไปเท่านั้นเอง
เข้าใจว่าที่แม่ชีพยายามอธิบายว่าที่โยนลงไปแล้วเต่ากินหมดเนี่ยก็คือต้องการจะบอกว่ามันไม่ได้มีเรื่องของน้ำเน่าเสียนะคะจากเศษผัก เศษแตงกวาหรือว่าผักบุ้งที่ให้เต่ากินเนี่ยค่ะ จะได้เข้าใจตรงกันนะคะ ส่วนความคืบหน้า